อ่ะปึ๊บ คุณผู้ชม วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด mod Dweller ซีซั่น2Dweller ซีซั่น2ปิดแป๊บ ปึ๊บปึ๊บ เอาล่ะ รอเข้าเกมปึ๊บ คุณผู้ชมสาเหตุที่ผมไม่ไลฟ์สดวันนี้คือ มันไม่มีใครดูอ่ะ ไม่มีใครดูแล้วผมหมดไฟ ไม่มีคนมาดูไลฟ์สดผมเลยแล้วผม หมดไฟ ไม่อยากไลฟ์ต่อ ผมหันมาทำคลิปเหมือนเดิมดีกว่า ปึ๊บ อ๋อได้แอปเปิลมาด้วย ค่อยๆ ค่อยๆขุดลงไปนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะต้อง รีบ สร้างบ้าน เอาล่ะ แล้วก็ ค่อยๆขุดลงไป ไม้แค่นี้น่าจะพอแล้วแหละ เอาละค่อยต่อขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ทำ6ขั้นแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ เราค่อยๆต่อไป รีบสร้างบ้าน ไม้ไม่พอสร้างบ้าน สร้างบ้านที่สูงเหมือนเดิมที่ต่ำไม่รอด ผมต้องรีบหาเตียง ผมต้องรีบหาเตียง อย่างที่ทุกคนรู้ มอดเดเวอร์นี่มันยาก ผมจะประมาทไม่ได้เด็ดขาด ผมขอสปอยเลอร์กันคลิปประวัติ Dweller ตัวต่อไป The Knock ครับคุณผู้ชม สายที่ต้องทำ The Knock คลิปต่อไปเพราะมันง่ายดีมันไม่มีความสามารถอะไรเยอะแยะ Dweller ตัวสำคัญผมทำใกล้จะหมดแล้วอ่ะ เหลือแต่แค่พวก Mimic อ่ะ พวก Mimic ผมว่ามันไม่ค่อยสำคัญอ่ะมันไม่ใช่ตัวสำคัญอ่ะมันไม่ใช่ตัวหลัก เฮ้ย อุ้ยตกใจหมด ตกใจตัวเองวางไม้โอ้ย ไม่เจอแกะ ไม่เจอแกะ ผมต้องทำยังไงผมไม่เจอแกะ อันนี้ไงเจอแกะแล้วเจอแกะแล้ว ไอ้นี่มันเป็นผี ได้มา2 อันได้ชิ้นส่วนมันด้วย ได้เวลากลับ บ้าน ขาเตียงก่อน โอเคซื้อสปาแล้ว ขยายบ้านขยายบ้าน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เคลียร์ต้นไม้หน่อยดีกว่า ต้องตัดต้นไม้พวกนี้ทิ้งเพื่อขยายบ้าน เอ้าผมลืมเอาไฟฉายมาใส่ที่ตัว ปึ๊บ ปึ๊บ ทำเป็นบันไดชั้นสอง เคลียร์แป๊บ ทำเป็นพื้นชั้นสอง อยู่ตายไม่ใช่ปัญหา เพราะว่า เดี๋ยวผมตัดไม้มาด้วยเลยดีกว่า ได้ไม่เกะกะ อาหาร จะมืดละ ยังนอน รอมก่อนมันยังไม่มืดมาก พระจันทร์ยังไม่ขึ้น ไม่พอ เอาไม้หมดละ ค่อยๆสร้าง ตรงนี้เป็นที่วางหัวเดเวลเลอร์ มี monster อยู่ด้านล่าง ผมรีบขึ้นไปนอนดีกว่า ข้ามไป จากวันที่0ไปวันที่1เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ผมตัดไม้มาด้วยดีกว่า สะดุ้งเสียงขวานพังโอ้ย เริ่มมา ซีซั่น2 EP แรกก็ไปได้สวยเลยนะบ้านเรา ยังไม่ลงเหมืองตอนนี้เอาบ้านให้ปลอดภัยก่อน เดี๋ยวก่อนอื่นผมไม่มีอาหารผมออกไปหาอาหารก่อนก่อนจะลงเหมือง อ๋อได้เวลาลงถ้ำ ปึ๊บ ปึ๊บ ขุดหินหรือไม่ก็แร่ ให้ได้เยอะที่สุด ผมขอ AFK แป๊บนึง อึ๊บ อ่ะ กลับมาละ ได้มา20อันก็ น่าจะพอแล้วแหละ เดี๋ยวผมไปตุนอาหารเยอะๆเลย บ้านผมอยู่ไหนละอ๋ออยู่นู่น ตรงนี้คือที่วางหัวเดเวลเลอร์ ไม่รู้พอไหมนะ แต่สร้างไว้ก่อน ได้เวลาทำอุปกรณ์หิน ผมไม่มีไม้ ตัดไม้ก่อน ใช้ขนแกะตัดต้นไม้ ได้ไหมมาละ ทำอุปกรณ์หินดีกว่า ปึ๊บ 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 โอเค ขอขยายบ้านต่อ นี่มันไม่ค่อยมาเลยฮะพวกเดวเลอร์เนี่ย ซีซั่นแรกนี้มาแล้วมาอีก ผมขอปรับการเกิดพวก Devourer แป๊บ rate 5ไปเลยได้เกิดบ่อยๆ ผมขยายตรงนี้หน่อยแล้วกัน ปึ๊บ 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 ผมดูทรงแล้วไม่น่าพอสำหรับหัว Devourer ทุกตัว ไม่น่าพอผมขยายหน่อยแล้วกัน คอลเลกชันสำคัญที่สุด เว้ยตก แล้วใครชอบก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาต่อแน่นอน EP 2 นะ กับเอาชีวิตรอดใน mod Dweller ซีซั่น2นะครับผมครับ